หมูเฮาเนาะ ซื้อไปซื้อมาได้หมูหกโล <laughs> อืม พอกระเทินหลายก็บ่เหมาเป็นโตโลด <laughs> ดีนะ เนาะ คันเอารถคันใหญ่ไปกว่านี้คือสิเอาหมูเป็นโตแล้วมา <laughs> ขนาดส่ำนี้ก็ยังส่ำนี้แล้ว แบกหามก็บ่ไหว <laughs> เนาะ มี กระดูก กระดูกอ่อนหมูเนาะ จักมันกระดูกอ่อนหรือมันกระดูกอิหยังมันตั๋วบ่อีนายนี่เฮ้ย โอ้ กระดูก กระดูกแท้ๆล่ะนี่นะ มันคืออ่อนอิหยังเนี่ย กระดูกแท้ๆนี่แหละโลดเด้อ หมูเนาะเฮาเนาะ กินได้เป็นอาทิตย์เนาะ หมูเฮานี่เนาะ เทื่อหน้าเดี๋ยวจะเอามาเป็นตัวมาล่ามไว้โลดนะ กินได้เป็นเดือน เออ อันนี้ก็สิเป็นแบบ คอเนาะ สันคอเนาะ อันนี้เป็นไอ้ โอ้ กระดูกอ่อนเด้เนาะ กระดูกอ่อนก็แม่นอยู่ กระดูกอ่อนน่ะ เราบ่ได้ตั๋วดอก อันนี้ก็เป็นกระดูกข้าง มันติดกันมายกแบบยกโครงเลยเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ โอ้ อันนี้ก็นึกว่าหมูสามชั้นบ่แม่นหนักก็พอดีพอดี อันนี้พอดี เออ ทางใต้นี่จังหวัดสันคอทางใต้นี่ สันคอ เนาะ สันคอหมู หกโลเนาะ ซื้อไปซื้อมาเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะ กินได้เป็นผู้ใดอาทิตย์เนาะ เพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงโควิด หมูหกโลเนาะ โอ้ ที่แรกว่าจะฮอดสิบโลแล้วแหละ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ครับ อยู่กับแท็กนะครับ แปดสี่ตัว Channel นะครับ วันนี้เราจะมา เจียวหมูครับ เจียวหนังหมูเนาะ มันหมู ครับ ล้างทำความสะอาดแล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับ ครับนี่ครับ หั่นเป็นชิ้นขนาดนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปเจียวกันเลย เดี๋ยวเราใส่เกลือด้วยนะครับ ใส่เกลือนิดนึง นะครับ โรยเกลือลงไปเลย ขยำขยำ เวลาเราเจียวมามันจะได้มีรสชาติเนาะ โอเค ประมาณนี้ไปค้าง เตาได้เลย ครับ เราก็ยก กระทะมาใส่เตาแล้วนะครับ วันนี้ใช้เป็นเตาถ่านเนาะ นี่ครับ ครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ ให้น้ำมันมันออกเนาะ ไม่ต้องไปคนมันบ่อยเนาะ ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ครับ ก็ได้ที่แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนาะ เจียวน้ำมันหมูเนาะนี่ครับ น้ำมันเราก็ได้ประมาณโอ้ได้เยอะอยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเอาใส่ จานเลยนะครับ ครับ ครับ ครับใส่จานเลยนะครับ ประมาณนี้ น้ำมันเนาะ แล้วก็เก็บไว้ ทำกับข้าวได้นะครับน้ำมัน โอเคหน้าตาก็จะประมาณนี้ นี่ครับ ก็ได้แล้วกากหมูนะครับหนึ่งจานเนาะ ทำเองง่ายๆครับกินที่บ้านง่ายๆไม่ต้องไปซื้อเขาก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้เราก็มาทอด น้ำมันหมูเนาะ ทอดหนังหมูที่ติดกับมันเนาะมาทอดทำเป็น กากหมูกากหมู ครับหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้เนาะ โอเคทำง่ายๆนะครับขยำกับเกลือแล้วก็เอาไปใส่กระทะแล้วก็เจียวเอาน้ำมันเลยนะครับ โอเคครับก็ไม่มีอะไรมากครับประมาณนี้ครับโอเคครับสวัสดีครับ สบายดีบ๊ายบาย